วันนี้เราก็จะมาปล่อยปลานะคะ This is a bait shop at Decker Lake ที่ Decker Lake ค่ะ เราจะเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยว Oops มาซื้อปลาไปปล่อย Buy some fish. Fresh water game fish. ขายไป
Is that open every day, sir?
Not every day, no.
What day you close?
Today.
Oh, today.
Today.
<laughs> So we lucky we cut you in time.
วันนี้มาซื้อลูกปลาค่ะ ซื้อมาตกปลานะคะ
They don't.
<laughs> Say one thing and do the other. <laughs>
Exactly.
Take a picture of the fish. <laughs>
Okay, that's the large. That's going to be the larger one.
Okay.
Large fish.
Okay.
Minnow.
And then that's the large one. Let's get the other one.
That's a large fish.
Okay.
Turn this down right now. Makes too much noise.
<laughs>
Such a nice guy.
จะไปทอดกินเหรอ
<laughs> No.
Nice side.
<laughs> No, I say such a nice guy.
<laughs> Oh yeah,
Not nice size.
he's nice. He's a nice guy.
ตัวใหญ่มากเลย ไหนพี่ลองเอามือไปอยู่ใกล้ๆสิ
ตัวยาวเกือบเท่านิ้วใช่ไหม
อือฮึนี่ก็จะตักปลาแบบนั้นนะคะ
รวมตัวกลาง
อันนี้จะเป็น
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
มีหลายไซส์
Yeah.
คนก็จะมาซื้อเอาไปตกปลานะคะ
แต่เราก็ซื้อ
Some people did a release last year. They did a big one.
อือฮึ
I mean a big one.
อื ม
We had to get a
This is a medium size.
something like 300 dozen.
Oh wow.
Wow.
Yeah, 300 between everybody.
Yeah, but
บางคนเขาก็มา ปล่อยปลา 300โหล
I think we started, and then I think
ค่ะ
we started
ว้า ว
first, and then back then, like 10, 13 years ago,
Yeah.
and then it kind of spread out, and then everybody decided to do it.
อันนี้ medium
My whole family decided to want to do it. So
Right.
medium
yeah, so everybody kind of joined in.
Okay.
อือฮึ
All right. So we got that one, and then we got 64.
Okay.
And your card, okay, Quicksilver.
Yes, sir.
เราจะซื้อปลาไป ปล่อย We're gonna buy them
You need a bag, right?
No.
to release into
You sure?
Yeah, we just hold it like that.
the
It's okay.
'Cause they fit in the bag pretty easy.
It's fine.
เขาเป็นคนใจดีมากค่ะ ต่อไปเราก็จะขับรถเข้าไปที่ทะเลสาบ ชื่อ Decker Lake เราจะดูก่อนว่าเราต้องจ่ายเงินไหม ไม่รู้เขาไปไหนกันหมดอะ
No นะ ไม่มีคน เราขับเข้าไปแล้วกัน
ไม่มีคน ไม่แน่ใจ ไม่มีคนเราก็ไม่จ่ายหรอ ไม่เข้าใจ
ฮะไม่มีคนเราก็ไม่จ่าย เราแค่จะไปปล่อยปลา
เราไปปล่อยปลาเฉยๆอ่าฮะ
ไปดูตรงนู้นก่อนว่าจะไปปล่อยตรงนู้นหรือไปตรงนู้น
ก็ขับไปเรื่อยๆดูเนาะ ดูบรรยากาศด้วย ดูบรรยากาศ5เหรียญแล้วเปล่าเนี่ย <laughs> เราเคยมาตกปลาเล่นขับเรือเล่นกันที่นี่นะคะทุกคน มันชื่อ Decker Lake This is Decker Lake
Yeah, the water is really low.
นี่คือห้องน้ำนะคะทุกคน
โอ้มีในไลค์จะปล่อยตรงนี้ไหมล่ะ
ฮะไม่เอาเดี๋ยวมันโดนเรือเปล่า
เดี๋ยวมันโดนกิน โดนนกมารอมันเต็มเลยนะ
ไม่ได้เรื่องเลย นกมารอแล้วนะคะทุกคน
โอ้ น้ำต่ำมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าน้
Real water really low.
ำแบบว่าน้อยมากค่ะ เพราะว่าเขาปล่อยน้ำหรือเขาอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็ปล่อยน้ำ
เขาปล่อยน้ำ มีคนนั่งตกปลาด้วยนะคะทุกคนค่ะ
อืม
คุณขับเรียบๆนะนะคะ ฉันถ่ายรูปอยู่จะได้สวยๆ
อืมเดี๋ยวเราไปแถบนู้นแล้วกัน
แต่ เราก็จะไปแถบ
แถบที่เราเคยไปกันนะ
นี้ ที่เราเคยไปกันนะคะ นี่มันเป็นแบบสวนสาธารณะหรือเปล่า
อืมฮึ
เป็นคล้ายๆ
Park
เราก็จะปลูกไป มีคนสามารถเข้ามาปิกนิกได้นะคะ เข้ามาปิกนิก
บาร์บีคิ
เข้ามาตกปลาแต่จะต้องเวลาตกปลาจะต้องมีบัตรตกปลานะคะ
ว
ไม่ใช่ว่ามาไปเรื่อย โดนจับนะคะ โดนอะไรนะ เขาเรียกว่าโดน
โดนปรับ
เก็บตังค์โดนปรับ เราก็จะไปนะคะตรงนี้หรือว่าใช่ปะ
ฮะ
ตรงไหนฮะตรงนู้น
นู่น
ตรงปูน
อือฮึ จะได้เกินไปใกล้ๆน้ำหน่อย
ถนนมันจะ จกขรุขระหน่อยอะ เนาะ
อืมอืม
มันเป็นแบบ
โอ้โหเธอเราต้องเดินออกไปไกลเลยอะเพราะน้ำมันตื้นมาก
ก็ไม่เป็นไร ก็เธอก็เดินดีๆสิ เดินได้ป่ะล่ะเธอ
ได้ มาดู here
อือฮึ
not bad
จ้ะ นกตัวนั้นมารอแล้วไม่เป็นไรอะ not bad
<laughs> นอกแต่ว่าอย่างเรามันมีป่าให้มันเข้าไปแอบไง
น่าสง โอเคเราไปตรงนู้นนะตรงเนี่ย
แล้วไปนู่นก่อนไปดูก่อน
ตรงใกล้ๆเสานั่นนะเธอ
เดี๋ยวไปดูก่อนกันแล้วกัน โอ้นกเยอะเลยอะ
ใช่
มันนั่งรอ
นี่ไงถ้าไปใกล้เสามันไม่ค่อยมีนกอะ
เสาไหน
เสาสีส้มๆนั่นน่ะ เธอตรงนี้ก็โอเคแล้วล่ะเธอไม่ต้องไป
ดูก่อนดิเธอ
ฉันกลัว
Because you cannot go, you do not enter over there, you have to go make a loop.
อืม ใช่
จะกลัวอะไรล่ะ
กลัว กลัวไปหมด เราก็จะไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เราก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน
มี นั่งตกปลาเต็มเลย
เย้ นี่คือทะเลสาบ เป็น แมนเมดเนาะ คือคนขุด
อืม นี่ไหม เอ๊ะ
เนี่ยมีทางเดินด้วย
โอ้ มีทางเดินแล้วก็มีป่า
แล้วก็มีนกเยอะแยะเลยโอ้สนุกตรงเนี้ย
<laughs>
เธอปลาพวกเราจะรอดไหมเนี่ย
มันมีป่าอยู่ข้างๆไงไป
ไหนอะ
ก็เนี่ยแถบซ้ายมือไง
ต่อไปนี้เราก็จะ เดินลงไปช้าๆนะคะทุกคน เราก็จะถือ ถุงปลาไปนะคะ แล้วก็จะต้องระวัง อ่ะ Hold on, it's slippery. มันลื่นนิดๆค่ะทุกคน อ่ะเอา เราจะไปแล้ว มันจะเป็นป่า นิดๆ บรรยากาศนะคะทุกคน น้ำ
You wanna me to ถ่าย รูปไปอยู่ก่อนไหม
ไม่
ฮะ
ยัง ฉันถ่ายบรรยากาศก่อน เปลือกหอยเต็มไปหมดเลย
Really?
เดี๋ยวก่อนนะฉันถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายบรรยากาศนะคะทุกคน
ลูกปลาเต็มไปเลยเนี่ย
นี่มันเป็นเขื่อนน้อยๆอ่ะเนาะพี่ลม
อืม
นี่ดูมีลูกปุ้ง
ลูกปลาเต็มไปหมด ไปยังไงเธอ
อ้าวตามสบายเธอก่อนเลย เธอระวังตกน้ำ
ไม่ตก
เธอไม่ขอพรก่อนเหรอ
อืมก็ขอให้
เธอขอพรก่อนสิ
ฉัน ขอให้สิ่งเลวร้ายจงหายไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ฉัน ได้ สุขภาพดีขึ้น ขอให้เธอ ให้ฉันมีแต่สิ่งดีๆ
เห็นกกน นิดนิด <laughs> อุ้ยเธอ รีบๆปล่อยให้มันออกไปไอ้ตัวนั้นมันกำลังนอนอยู่แล้วนั่นน่ะ ไปเร็ว ไปเร็วปลาน้อย
อืมโอ้แรงดีกันมาหมดเลย
ก็มันตัวใหญ่อะ
อือฮึ
เฮ้
ตัวนี้จะขึ้นบกแล้ว งง งง เอา
กดสีแดงแปลว่ามัน
กดแล้วสีแดง
แล้วก็ไม่บอกฉัน ไม่ได้เปิด ต้องเปิดแบบนี้
ก็ดึงเฉยๆอ่ะ
โอ้
เออแค่นั้นแหละ
นี่นะคะทุกคน วันนี้มาปล่อยปลาขอให้ เอาสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้ มีมาค้าขึ้นขอให้ มีความสุข ขอให้สุขภาพดีที่สุดนั่นแหละ โอเค คุณค่ะ นี่เหรอ
อืม
<laughs> มันไปไม่ได้เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
อืม
โอเค นี่น่าจะโอเคอยู่ มันแข็งแรง เย้ บ๊ายบาย
โอ้ไวจังเลย
เอ้าตัวนั้นนะ ตัวนั้นสลบเหรอ
มันตาย
แล้วมันตายอ่ะ
Yes, okay.
บ๊ายบาย โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย